สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำนี่ค่ะปลาส้มทอดเนาะทำยังไงไม่ให้ติดกระทะแล้วก็เหลืองสวยค่ะ เป็น สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่ค่ะทอดปลาส้มยังไงให้เหลืองสวยเนาะแล้วก็ขายง่ายค่ะ อันนี้เป็นปลาส้มแผ่นนะคะ เป็นปลาส้มแบบว่าที่เขาแล่เป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็แบบนี้เป็นตัวค่ะ แบบนี้เป็นชิ้นเล็กค่ะ แบบนี้นะ เป็นชิ้นเล็ก อันนี้ก็จะมีพริกแห้งใบมะกรูด อันนี้ค่ะ แป้งทอดกรอบ เจ๊วุ้นใช้แป้งทอดกรอบนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราถนัดนะและเรามั่นใจ อันนี้เจ๊วุ้นใช้ยี่ห้อนี้พอดีหาได้ อันนี้ก็ใช้อันนี้ค่ะ วัตถุดิบก็ประมาณนี้ แล้วก็ เจ๊วุ้นก็เทน้ำมันไว้นะ น้ำมันเราจะใช้น้ำมันฝาที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะ ถ้าเวลาเราทอดเนาะ ถ้าทอดต้องใช้สีแบบนี้นะถึงจะทอดแล้วออกมาเหลืองสวยนะเกี่ยวกับน้ำมันด้วยเนาะ ถ้าเป็นฝาเหลืองเนี่ยเวลาทอดอ่ะมันจะไม่ค่อยเหลืองค่ะ มันจะออกขาวๆแบบแห้งๆซีดๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าใช้เป็นฝาเขียวมันจะโอเคกว่า ง่ายๆเลยนะคะ วิธีของเจ๊วุ้นเนาะ เราก็จะทอดตัวนี้ก่อน ตัวที่เป็นแผ่นๆที่บอกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นแบบนี้ ที่เจ๊วุ้นได้มา จะเป็นชิ้นแบบนี้จะมีหนังท้องติดแบบนี้นะ มันจะอร่อยค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะ ของเจ๊วุ้นจะไม่ผสมน้ำค่ะโรยไปอย่างนี้เลย โรยไปที่ปลาเลยนะ คลุกค่ะ อันนี้รับรองได้ไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็ เหลืองสวยแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วเจ๊วุ้นก็เคยลงแล้วนะรอบหนึ่ง ตัวเนี้ย แต่นานมาแล้ว น่าจะเป็นปีได้ เรารอน้ำมันเดือดเนาะ รอน้ำมันให้เขาร้อนร้อนแบบว่าจัดเลยนะ ร้อนอ่ะค่อนข้างร้อนเลย ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับทอดอ่ะ ต้องน้ำมันต้องร้อนนะคะ เวลาเราลงไปนะของทุกอย่างเนาะถ้าลงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าน้ำมันร้อนเนี่ยมันจะโอเคมากๆเลย พอน้ำมันเราเริ่มร้อนดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ร้อนดีแล้วเราหย่อนใส่ลงไปเลยทำอะไรเกี่ยวกับน้ำมันระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าสูตรเนี่ยรับรองว่าเหลืองสวยและไม่ติดกระทะค่ะ นี่ค่ะทุกคนจะใส่ไปแค่นี้ก่อนนะ อันนี้เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ ปล่อยให้เขา สุกก่อนด้านหนึ่งแล้วเราค่อยกลับนะ กลับด้าน หน้าฝนเนาะแม่ค้าก็ยาก <laughs> นี่ค่ะ เราก็เริ่มกลับด้านแล้วนะ เริ่มกลับด้านเลย มันจะเริ่มเหลือง ไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแล้วก็ไม่ติดกระทะนะ ขายดีด้วยนะ เจ๊วุ้นทำอ่ะ ลูกค้าซื้อดีค่ะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เจ๊วุ้นขาย40 บาทนะคะ ไม่ได้ขาย30นะ เราก็จะเลือกชิ้นแบบนี้หมดเลย ที่มีท้องปลาติดอ่ะ เจ๊วุ้นจะเลือกส่วนเนี้ย ส่วนที่อร่อยนะสำหรับเจ๊วุ้นนะ ถ้าบางคนไม่ชอบมันของท้องอ่ะ ก็เลือกช่วงกลางๆอ่ะ ช่วงหางเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนมากคนจะนิยมด้านนี้ค่ะ ด้านที่มีท้องติดอย่างนี้นะ อันนี้น้ำมันเริ่มร้อนจัดแล้วเราจะสังเกตได้ว่ามันเดือดแรงมากแล้วก็หลีลงนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะนิดนึง เดี๋ยวเรามาดู พอเราทอดเนี่ย เริ่มจะเหลืองอย่างนี้นะ เราก็เริ่มกลับมาอีกด้านหนึ่ง กลับก่อนเนาะ กลับอีกรอบหนึ่งค่ะ กลับไปกลับมาสัก 1-2 รอบ พอเขาเริ่มเหลืองแล้วแบบนี้นะ ต้องระวังนะ แบบนี้แล้วกลับด้านเลยค่ะ กลับด้านท้องลงอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เขาเหลืองแบบว่าสุกเข้ากันเนาะ ต้องเตรียมตะแกรงไว้แบบนี้ค่ะ เป็นถาดนะ ใส่ตะแกรงแบบนี้เลย พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็ ตักขึ้นได้เลยค่ะนะ ตักขึ้นไว้แบบนี้เลยค่ะ ตะแกรงนะสำคัญนะกับของทอดเนาะ เพื่อไม่ให้ เขาเรียกอะไรน้ำมันไม่อมอ่ะ ถ้าเราใช้ถาดธรรมดา มันจะน้ำมันจะไม่หยดลงไปนี่แบบนี้เลยค่ะ ชิ้นสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ไม่เละค่ะ ไม่ต้องไปคนเขานะ ให้เขาดูว่าเขาเหลืองก่อน เราค่อยแบบว่าเอาเขาขึ้น ไม่ต้องกลัวเขาไหม้นะ เราคุมไฟค่ะ ดูไฟถ้ารู้สึกว่าร้อนร้อนเกินไปอ่ะ เราจะมองออกเลยค่ะว่าควันมันจะขึ้นเยอะๆ แล้วก็แบบกระทะมันก็จะเริ่มแบบ ไม่โอเค ก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยนะ ที่ร้านเจวุ้นเนาะ นี่ค่ะ เจวุ้นขายแค่ชิ้นละ40 บาทนะ แต่บางที่เขาอาจจะขาย45ค่ะ ประมาณนี้45 50ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าแล้วแต่สถานที่ด้วยแหละ นี่ค่ะ พอเราเอาขึ้นรอบแรกอะ ทุกรอบเลย เราจะต้องทำอย่างนี้นะ เตรียมไว้นี่ไว้ค่ะ ตะแกรงไว้แบบนี้นะ เตรียมไว้ค่ะ เนี่ย กรองพวกที่เศษอะไรเนี่ย ที่มันหลุดออกมาจากปลาส้มอะนะ กรองออกเลยค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำมันเขาเริ่มร้อนจัดแล้ว หรี่ไฟไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเร่งไฟอีกทีตอนที่เราเอาปลาลงเนาะ เศษเนี่ย พวกนี้สำคัญเลยนะ มันจะไปติดทำให้ปลาส้มของเราไม่สวยค่ะ เนี่ยเศษพวกนี้ไม่ว่าปลาส้มหรือว่าทอดหมูอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับทอดอ่ะ ทุกรอบเลย เราจะต้องเอาตะแกรงถี่ๆแบบเนี้ย ที่ตาแบบว่าเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ ช้อนเอาพวกที่แบบว่าดำๆออกนะ ไม่งั้นนะของทอดของเรามันจะไม่สวยนะ เอาออกเลยค่ะ เนี่ยที่เป็นเศษดำๆตะกอนอะไรพวกเนี้ย เอาออกเลยค่ะ อันนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเป็นปลาตัวนี้นะ โรยเหมือนเดิมเลยค่ะ โรยไป โรยไปแบบนี้เลยนะ โรยแล้วก็นี่ค่ะ เขย่าเขย่าของเขา ไม่ต้องให้ติดเยอะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทอดตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะ แล้วตัวอื่นเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวนะ เราก็นำมาเรียงใส่ถาดเลย พอใส่ถาดเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบนี้นะ แป้งโรยลงไปค่ะ โรยลงไปเลย อย่าลืมนะ เวลาเรานำปลาส้มขึ้นอ่ะ เราต้องเอาตะแกรงถี่ๆค่ะ ช้อนเศษออกให้หมดนะ คลุกเลย เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้เลยนะ กลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ เหมือนให้เขาดูดความชื้นๆที่ตัวปลาออก เวลาทอดก็จะง่ายนะ นี่ค่ะ พอปลาเขาเริ่มสุกเราก็กลับด้านนะ กลับด้านเลย ค่อยกลับค่ะ ไฟแรงหรี่ไฟลงนิดนึงนะ อย่าลืม เราต้องคุมไฟด้วยนะ เพื่อไม่ให้เขาแบบว่าไหม้นะ ต้องคุมไฟด้วย นี่ค่ะ ปลาของเราก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ เป็นตัวเนาะ พักไว้ในตะแกรงรูแบบนี้ก่อนนะคะ รอให้เย็นก่อนแล้วเราค่อยแพ็คเนาะ อันนี้เราก็จะไปทอดอีกตัวหนึ่ง เทลงไปเลย ถ้าน้ำเยอะก็รินออกนิดนึงค่ะ ตลาดที่เจ๊วุ้นไปก็คือตลาดไทนะคะ เราทำอาหารขายเนี่ย อยู่ที่ต้นทุนเรานะยังไม่ต้องขายเท่าเจ๊วุ้นก็ได้เนาะคือถ้าต้นทุนเราสูงเราก็ ปรับเป็นกล่องละ40หรือกล่องละ35 50ก็แล้วแต่นะเจ๊วุ้นเห็นเขามีหลายราคามากเลยนะ ตัวเนี้ย อ่ะเสร็จแล้วเราโรยเหมือนเดิมเลยค่ะ โรยให้ทั่วเลย เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทอดให้ดู รอบหนึ่งก่อน ตัวนี้นะเสร็จแล้วไปเจอกันตอนท้ายคลิปเลยนะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะ มาทำให้ดู นี่ค่ะ เราก็หรี่ไฟไว้นะอย่าเร่งไฟตลอดเวลานะ เวลาเราเอาปลาขึ้นเนี่ย ขึ้นเสร็จปุ๊บหรี่ไฟลงเลย เพื่อให้ความเย็นเขาแบบว่าไม่ร้อนมากอ่ะไม่งั้นนะน้ำมันมันจะดำไวค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะ เดี๋ยวลงไปเลยค่ะ ไฟค่ะสำคัญมากเลยไฟ อย่าให้แรงเกินไปอย่าให้อ่อนเกินไปให้มันพอดีพอดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ใบมะกรูด กับพริกที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปก่อนที่จะเอาขึ้นนะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทำให้ดูเนาะที่ว่าจะให้ทำให้ดูก็คือว่ามันจะต้องทำช่วงที่เราทอดปลาตัวนี้ค่ะมันจะง่ายเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปแบ่งๆกันค่ะไปใส่เนาะ เราเริ่มแบบว่าสุกแล้วเนาะเราก็เริ่มเขี่ยเขาได้ค่ะ เมื่อกี้เจ๊วุ้นไปหรี่ไฟเขาไว้เนาะมันก็เลยจะแบบไม่ค่อยร้อนจัด ฝนมานะเนี่ยครึ้มมาเลย แต่ว่าพอดีทำกับข้าวเสร็จแล้วอันนี้มาทำช่วงเย็นแล้ว ช่วงจะมืดแล้ว มาทำทอดปลาส้มให้ดูเนาะ มะกรูดอย่าไปอยู่ใกล้เขานะต้องห่างๆนิดนึงนะเพราะว่าเขาจะดีด อ่ะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะจะมีเสียงนะเป๊ะๆนิดนึงอ่ะ เสร็จแล้วใส่พริกลงไปค่ะอย่างนี้เลย อันนี้คือเราจะเอาขึ้นแล้วนะเราถึงได้ใส่ลงไปใส่เพื่อเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นเครื่องเคียงค่ะ ของเขาเนาะอันนี้เจ๊วุ้นก็จะทำให้ดูรอบหนึ่งแล้วไปเจอกันท้ายคลิปเลยนะเจ๊วุ้นจะไปสรุปให้ดูเนาะ ทำแล้วแบบนี้ คือ ไม่เละนะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นปลาส้มชิ้นนะ เหลืองสวยเลยค่ะ แบบนี้เลยนะพอเราเห็นว่าพริกเนี่ย พอเริ่มปลาส้มเราอ่ะเริ่มสุกใกล้เหลืองแล้วเนี่ยเหลืองแล้วเริ่มเหลืองเหลืองแล้วเราใส่พริกกับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆอ่ะจังหวะของมันจะมาเองนะของเจ๊วุ้นแรกๆเลยวุ้นก็ทำไม่เป็นมันก็แบบว่าไม่สวยหรอก พอเราทำไปนานๆเข้าเนาะเหมือนเราทำจนชำนาญแหละพูดง่ายๆเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะแบบนี้นะกระทะแรกที่เจ๊วุ้นทำเป็นปลาส้มชิ้นนะอันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปเลยนะทำเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทำให้เสร็จก่อนเนาะโอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะ วิธีทอดปลาส้มไม่ให้ติดกระทะแล้วก็ไม่เละนะ ชิ้นสวยค่ะ ขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นขายชิ้นละ 40 บาทนะ ใครจะไปแพ็คเป็นแพ็กเกจแบบไหนก็แล้วแต่เลยเนาะ อันนี้เป็นปลาส้มตัวค่ะ ปลาส้มตัวนี่เจ๊วุ้นจะทำตัวละ 30 บาทเนาะ เพราะว่าไม่ได้เลือกตัวใหญ่มากเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาส้มชิ้นค่ะ ปลาส้มชิ้นเล็กแบบนี้ เล็กๆนะ อันนี้เราจะขายเป็นกล่องค่ะ กล่องละ 30 บาทเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็นำไปทำวิธีนี้ดูเนาะ วิธีนี้ง่ายค่ะ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองเวลามากนะ อ่ะ อันนี้มาแบ่งปันกันดูค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปทำ เวลาก่อนจะแพ็คเราจะต้องให้มันเย็นซะก่อนนะคะ อย่าพึ่งนั่นเนาะ เอาไปวางหน้าร้านไว้แบบนี้เลย อย่าเพิ่งไปแพ็คนะคะ ถ้าไปแพ็คมันจะมีเหงื่อออกมาเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว